เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์ให้โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง ขอกราบสวัสดีก็ท่านผู้ฟังและญาติเพลงที่เคารพรักทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการ ธรรมะบันเทิงนะครับ รายการที่เป็นเสมือนแสงเทียนแห่งชีวิต ที่มาเป็นเพื่อนคู่คิดนะครับมิตรคู่ใจของมิรักญาติเพลง ยามค่ำคืนก่อนนิทรา ในช่วงเวลา 18:30 น.นะครับ จนถึงเวลา 21 น.ของทุกๆวัน ดำเนินรายการโดยผมเชวงศักดิ์แสงจันทร์นะครับ พร้อมกับฝ่ายเทคนิค ควบคุมเครื่องเสียง รอรับโทรศัพท์ และเปิดเพลงเพราะๆให้กับญาติเพลงได้รับฟัง วันนี้น้องข้าวฟ่างมาทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับคุณป้าแมวด้วยนะครับนะมารอรับโทรศัพท์จากมิรักญาติเพลงอยู่ ขอบคุณป้าแมวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมิรักนักเพลงสามารถแนะนำเพลงรักที่ท่านถูกใจนะครับ เพลงเพราะเพลงหวาน
สวัสดีค่ะ
เพลงซึ้งที่ตราตรึงใจท่านอยู่ตลอดเวลา
จ้า
หรือพูดคุยกับผู้ดำเนินรายการได้
จ้า
โดยใช้เบอร์
จ้า
034980222 นะครับ
รักที่เท่าไหร่นกเอ็ก จ้า
034980222 สถานีวิทยุคลองใหม่สามพรานเรดิโอ FM
อะไรนะ
91.25 เมกะเฮิรตซ์
จ้าจ้าจ้ากำลังจดจ้ะ
คลื่นแห่งความจงรักภักดีเพื่อประโยชน์สาธารณะการศึกษา
จ้า
ศาสนาพัฒนาท้องถิ่นและความบันเทิง สื่อใกล้ชิดมิตรใกล้คนเกื้อหนุนสังคม ความบันเทิงราคาถูกถูกนะครับ เรายินดีรับใช้ มอบความสุขให้กับมิรักนักเพลง ด้วยความเต็มใจนะครับ ครับกลับมาพบพี่เพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ
สวัสดีค่ะ
มาในวันนี้ก็วันที่ 29 สิงหาคม
จ้า
2556 นะครับ วันนี้แรม 8 ค่ำเดือน 9 โอ้โห
งานเท่าไหร่ก็จะรอจากไหนคะเนี่ย
วันนี้วันพระเลยนะฮะ แรม 8 ค่ำนะครับ
สาวสาวสาว
จะต้องทำบุญใหญ่นะหัว
จ้ะ ค่ะ
<laughs> นะถึงวันพระนะ ถึงวันพระทีแล้วต้องสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ
สาวสาวสาวงานเท่าไหร่ก็จะรอ
สุขภาพจิตเราจะได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับนะเป็นวันดีของทุกๆวันเลย มาไม่ข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ กองทุนนะฮะสุขภาพนะฮะตรวจสุขภาพฟรีนะครับ กองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลคลองใหม่นะฮะร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหม่ และโรงพยาบาลนะครับส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองใหม่
แนะนำประชาชน
และคณะเทคนิคการแพทย์นะ
ฮะ
ประชาชน
ครับของมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา จัดทำโครงการพัฒนาการนะครับในการจัดการสุขภาพผู้สูงอายุ โดยการจัดกิจกรรมให้ความรู้และดูแลสุขภาพนะครับ และก็บริการตรวจสุขภาพ เน้นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ มีรายการตรวจดังนี้ 1. การชั่งน้ำหนักนะฮะวัดส่วนสูง 2. วัดความดันนะครับ 3. ตรวจน้ำตาลนะฮะ 4. ตรวจไขมันนะครับ 5. ตรวจการทำงานของไตนะครับในวันอาทิตย์ที่1นะครับกันยายนนี้นะครับเนี่ย อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับวันที่ 1 กันยายน
จ้า
ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับนะ ก็
ดูสิ
เชิญชวนนะฮะไปตรวจสุขภาพได้
จ้าจ้า
นะครับ แล้วก็กรุณางดน้ำงดอาหารฮะหลัง 2 ทุ่ม นะครับ
อ่ะ
คนที่จะตรวจสุขภาพนะโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยนำบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ นะสอบถาม รายละเอียดได้ที่โรงพยาบาล นะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพได้นะฮะที่คลองใหม่ โทรศัพท์ 034326393 นะครับ
โทรศัพท์เหรอวะ
ก็นะเชิญชวนนะครับท่านผู้สูงอายุทุกท่านเลย โดยเฉพาะการตรวจไขมันเป็นเรื่องจำเป็นเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเรากินอะไรลงไปบางทีไขมันมันเยอะเกินไป มันทำให้เกิดโรคหลายโรคตามมานะครับ ตรวจไว้ดีที่สุดผมว่านะ เพราะว่าเราต้อง ไม่ประมาทนะครับถ้าเราไม่ประมาทเราก็ทำอะไรต่างๆได้ดี อีกข่าวประชาสัมพันธ์หนึ่งนะครับขอเชิญร่วมโหวตน้องเต้ยนะครับ V21 นะครับในการประกวด Academy Fantasia นะฮะใกล้ถึงวันเสาร์แล้วนะครับนะ AF10 นะฮะ เป็นลูกหลานชาวคลองใหม่นี่เองนะครับกำลังศึกษาที่มหาลัยมหิดลนะฮะคณะดุริยางคศาสตร์ศิลป์ นะ ปีที่ 4 ซึ่งเข้ารอบ 15 คน และจะคัดเลือกให้เหลือ 12 คนนะฮะจึงอยากขอกำลังแรงใจจากนะชาวคลองใหม่ชาวสามพรานชาวนครปฐมนะครับร่วมโหวตให้กับน้องเต้ยด้วย โดยการส่ง SMS นะครับกด 4 เว้นวรรค 21 นะครับส่งไปที่ 4827999 นะครับนะก็ให้กำลังแรงใจ นะครับเยาวชนของชาติเรานะครับให้มีกำลังใจมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเป็นคนสามพรานเป็นคนคลองใหม่นะฮะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อีกงานหนึ่งนะครับงานทำบุญ100 วันนะครับของน้องอีฟนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ30 สิงหาคมนะฮะ2556 นะครับมีสวดมนต์เย็นนะครับมีดนตรีด้วยนะครับ ส่วนวันเสาร์นะครับ31 สิงหาคม 2556 นี้ฮะมีเลี้ยงพระเพล นะครับมีดนตรีด้วยนะครับก็เชิญชวนมิรักญาติเพลง นะครับนะที่ น้องอีฟก็เคยฝากผลงานด้านการเพลงนะฮะเสียงเพราะๆของน้องอีฟก็ไปร่วมทำบุญนะครับนะถือว่าชีวิตของคนเรานี่ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับนะเรามีชีวิตอยู่เราก็ทำบุญให้กับคนที่
สวัสดีค่ะ
ล่วงลับไปแล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับขอบคุณมิรักญาติเพลงทุกท่านเลยนะครับที่ได้นำผลงานเพลงเพราะๆนะครับเข้ามาร่วมในรายการถือว่าท่านให้กำลังแรงใจ
จ้า ขายสวนแตง เฮียบอสใช่ไหมคะ จ้าจ้าจ้า
นะครับกำลังศรัทธาให้กับคลื่นคลองใหม่สามพรานเรดิโอนะครับ
น่าสนใจไหมบอส
คลื่นแห่งความจงรักภักดี นะครับนะก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านด้วยนะฮะที่ให้กำลังแรงใจโดยเฉพาะผู้สนับสนุน รายการของทางสถานีนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณวิสุทธธรรมาวิพลนะครับประธานที่ปรึกษาของทางสถานี
อยู่ที่
เจ้าของบริษัทธรรมาทวีผลจำกัด
ชนี ที่ใน ใน
นะครับขอบคุณคุณไพรัตน์สกุลศรีประเสริฐนะครับจากพสามพรานกูดขา
ประเภทใช่ไหม รู้
ขอบคุณท่านนายกอเนกน้อยพิทักษ์นะครับนายกอบต.คลองใหม่
ได้ชิ้นหนึ่ง
ขอบคุณท่านรองนายกธรรมศักดิ์เจรพิยพงศ์นะครับท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสามพราน
ได้กระบาทได้ชิ้นหนึ่ง ได้หมดเลย เออที่ของฉัน
อืม
ขอบคุณคุณผู้นะฮะพีรพงศ์ผู้ชงนะครับผู้ใหญ่ใจดีซอยมาเจริญ
สวยไหม
และต้องขอขอบคุณนะครับคุณอุรัตน์อัชวะเมธีคุณนะครับจากม่านทิพย์สามพรานเชิงสะพาน
ไปถ่ายรูปมือถือที่ถูกไหม
เดี๋ยว
โพแก้ว
เป็นบ้าน
ขอบคุณคุณขวัญตาเนตรโพแก้วนะครับจากสามพราน
อยู่ในถุงดำเหรอ
ไม่ลง
เอนจิเนียริ่งรู้จริงเรื่องแอร์และตู้เย็นนะครับ ขอบคุณสทอรัญญาอุณหาเรกิจนะครับสทโอมจากร้านเอโมไซสามพราน
สวัสดีค่ะ
รับซ่อมโมไซทุกยี่ห้อนะครับ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณ
เดี๋ยวจะมารอ
ร้อยตำรวจตรีดร.กิติภาคดร.หนุนมาเลิศพรสกุลนะครับจากสามพรานคาเด็ต
ค่ะจะถ่ายที่นี่
สถาบันกวดวิชาเตรียมทหารและในร้อยตำรวจหญิงนะครับขอบคุณเฮียนายคนขนุนนะครับจากร้านมาเป็นขนมหวานในตลาดสามพราน
จ้ะจ้ะ ร้านกาแฟเจมน โอ้โห
จำหน่ายขนมชั้นหม้อแกงทองหยิบทองหยอดและก็ฝอยทองนะครับ ขอบคุณเฮียจงนะครับจากร้านจงในตลาดสามพรานนะครับจำหน่ายอาหารสัตว์ทุกชนิดข้าวสารและเครื่องดื่มด้วย ขอบคุณคุณประยูรพลเทพนะครับจากพีทีโรกิจรับเชื่อมโลหะทุกชนิด พร้อมจำหน่ายอ่างล้างจานและราวตากผ้าสแตนเลสด้วยนะครับ ขอบคุณคุณสาโรจน์นะครับคุณรุ่งฤดีกิติพิชัยจากร้านฤดีเฟอร์นิเจอร์ จำหน่ายเครื่องใช้ในงานบุญนะครับงานกฐินงานผ้าป่างานบวช ขอบคุณคุณประสิทธิ์เชียงทองนะครับหรือเฮียป๊อตเทียนดัดนะครับนำเข้าได้จัดจำหน่ายเครื่องมือต่างในงานอุตสาหกรรม อุปกรณ์โลหะพร้อมจำหน่ายเครื่องจักรที่ใช้แล้วด้วยนะครับ ขอบคุณคุณหนึ่งนะครับคุณกันทรจันจินดานะฮะจาก KT Tool Center จำหน่ายอุปกรณ์เครื่องกลึงเครื่องแมนนิ่งแบบธรรมดาและแบบ CNC นะครับและต้องขอขอบคุณนะครับร้านกาแฟเจ๊หม่นนะครับนะ อยู่ที่ลานจอดรถตลาดสามพรานนี่เองนะฮะจำหน่ายกาแฟโอเลี้ยงชาเย็นชาร้อนน้ำบ๊วยนะฮะแวะมาตลาดสามพราน
ไม่รู้เลย ก็
ชิมกาแฟโบราณของเจ๊หม่นได้
บุคคลชื่ออะไร
ขอบคุณนะครับร้านน้องน้ำส้มนะครับอยู่ตรงข้ามเซเว่นประตู4นะครับจำหน่ายพิซซ่าอโรหา นะหลากรสนะฮะกล่องละ49 บาทเท่านั้นเอง เปิดตั้งแต่5 โมงเช้านะครับจนถึง2 ทุ่มของทุกวัน ขอบคุณร้านปังขอบคุณนะครับใหม่สดจากเตาทุกวันนะครับราคาเป็นกันเองเปิดบริการตั้งแต่7 โมงเช้านะครับจนถึง2 ทุ่มของทุกวัน อยู่ปากทางนะฮะ ซอยถนนนายอำเภอนี่เองนะครับมีทั้งนะฮะปังไส้กรอบชีสนะฮะเค้กมะพร้าวเผาเค้กข้าวโพด นะครับพร้อมกับรับจัดทำขนมงานเลี้ยงงานศพนะครับติดต่อคุณส้มได้ตลอดเวลานะครับที่081 942นะฮะ8549นะครับต้องขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุน
ไม่มี
รายการของทางสถานีทุกท่านเลยนะครับ และขอชื่นชมนะครับที่ท่านให้การ สนับสนุนรายการของทางสถานี นะครับถือว่าท่านได้ช่วยในการให้สังคมของเรา
อือหือ
นะครับนะมี เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารการประชาสัมพันธ์นี่
ใช่เหรอ สถานีป่ะ
ฝนไม่ได้ตกหนัก
นะครับนะถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สมดังเจตนารมณ์ของผู้บริหารสถานีนะครับท่านผอ.พจนีวิเศษสิทธิ์นะครับผู้อำนวยการของทางสถานี นะครับและต้องขอแสดงความยินดีกับนะครับผอ.พจนีด้วยนะครับที่ได้รางวัล สตรีดีเด่นนะครับของตำบลคลองใหม่ นะครับในการที่สร้างสรรค์สังคม นะครับจนทางอบต.คลองใหม่เสนอชื่อไปทางอำเภอ และก็ถือว่าเป็นรางวัลนะที่ได้จากมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน นะครับนะที่ให้กำลังแรงใจ นะครับแล้วก็เราก็ช่วยกันสร้างสรรค์สังคมอย่างนี้ตลอดไป นะครับและต้องขอชื่นชมนะฮะทุกท่านด้วยที่ให้กำลังแรงใจสถานีนะครับและก็ขอนะชื่นชมท่านผู้บริหารสถานีนะครับผอ.พจนีวิเศษนะครับสตรีดีเด่นของตำบลคลองใหม่ของเราของอำเภอสามพรานนะครับ สถานีวิทยุคลองใหม่สามพรานเรดิโอ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ท่าน ต้องการให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยมีความรักมีความเมตตามีความปรารถนาดีต่อกัน จึงขอเสนอช่วงของรายการนะครับธรรมะใต้ร่มพระบารมีนะครับ ธรรมะใต้ร่มพระบารมีในวันนี้นะครับเสนอโครงการสวนพระองค์นะครับโดยเฉพาะที่สวนจิตรลดานะครับ ซึ่งเป็นโครงการนะครับนะที่เริ่มดำเนินการนะครับโดยสวนพระองค์จริงๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
โดยเฉพาะ โครงการนี้นะอยู่ในพระราชวัง
เปาหนุ่มสุพรรณปั่นเฟื่อง
นะฮะ พระราชวังดุสิตนะครับอยู่ที่สวนจิตรลดาเลยที่พระองค์ท่านนะฮะ
ฮะ จาก ไหนคะเนี่ย จาก
พักอาศัยอยู่บางทีเราคิดว่า
เปาทาจี
ที่สวนจิตรลดาเนี่ยฮะคงจะเป็นสถานที่โอ่อ่านะ
หนุ่มสุพรรณปั่นเฟื่อง ชัยชนะบุญญโชติ
ครับเข้าไปในสวนจิตรลดาเนี่ยผมเคยพานักเรียนเข้าไป นะครับโหมีแต่ทุ่งนาทั้งนั้นเลย <laughs> ทุ่งนาเป็นแปลงๆนะเลี้ยงโคต่างหากนะครับมีโครงการนะครับ นมอัดเม็ดก็มีนะครับมีโรงสีก็มีเลี้ยงผึ้งก็มีโอ้โหกลัวผึ้งต่อยหน้าดูเลย
สวัสดีค่ะ จ้า ค่ะกินข้าวแล้วยังสี
<laughs> มีหลายโครงการ ต่างๆเนี่ยฮะพระองค์ท่านเนี่ยทรงนะทำการทดลองและก็เอาไปขยายผล
สกีแม่ปิง สี สกีแม่ปิง
นะครับเผยแพร่ ให้สู่ประชาชนทั่วทั้งประเทศ โดยเฉพาะโครงการนาข้าวทดลองนะฮะเริ่มตั้งแต่ปี 2504 เลยนะฮะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับนะให้กรมการข้าวจัดทำนะฮะทำนาข้าวทดลอง
ปิ้นมา เอาปิ้นมา
จะอะไรอ่ะ
ปลูกข้าวพันธุ์ต่างๆนะครับ
ปิ้นบทสวดมนต์หน่อยวันนี้วันเสาร์
เนี่ย
ซึ่งทางราชการได้ขอพระราชทานนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกนะฮะที่ปลูก ได้ในส่วนแห่งนี้ไป
นั่งไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช้ในพระราชพิธี นะครับ
แต่คนเอามาเลย
จรดพระนางคันแรกนาขวัญและเก็บเมล็ดพันธุ์ต่างๆไว้ในพระราชพิธีในปีถัดไป
ไป หาแม่เลยป่ะเนี่ย
นะครับก็มาทดลอง
อะไรครับ
จะเข้าบ้านป่ะ
นะฮะถ้าได้ผล
อ๋อเดี๋ยวกลับห้องก่อน
เข้าห้องก่อนไหม
พอได้ผลแล้วก็
ไปสวดมนต์กัน
นะขยายผล
ว่าจะไปตรงแม่ไปหาแม่จะได้ไปด้วยคน
นะครับ จะเห็นว่าประเพณีนะครับแรกนาขวัญเนี่ยนะฮะพอ
จะไปเข้าหรือรอบมา
พิธีการเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะฮะ
เนี่ย
ชาวนาชาวไร่เนี่ยส่วนมากจะมาดูพิธี
ปวดหัวจริงๆ
ก็จะพากันนะครับกรูเข้าไปแย่งเมล็ดข้าวนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องสนุกไม่ใช่เรื่องวุ่นวายอะไรนะผมว่านะเมล็ดข้าวที่ได้จากแปลงที่ นะครับ จรดพระนางคันแรกนาขวัญเนี่ยถือว่าเป็นเมล็ดข้าวที่เป็นมงคล นะครับ และก็เอาไปเพาะปลูกไปอะไรต่างๆเนี่ย ก็ได้ผลดีดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ เป็นการช่วยส่งเสริมนะครับนะอาชีพเกษตรกรด้วย นะครับ อันนี้ก็ถือว่าพระองค์ท่านทรงห่วงใยพี่น้องประชาชน นะครับ ชาวนาชาวไร่ชาวสวนอย่างแท้จริงนะครับ ก็ขอให้พระองค์ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ จากคลื่นคลองใหม่สามพรานเรดิโอคลื่นแห่งความจงรักภักดีนะครับ เอาละครับช่วงนี้ของรายการนะครับ มาฟังบทเพลงไพเราะดีกว่านะครับ มาจากช่างแดงคลองใหม่นะครับ เกี่ยวรวงเกี่ยวรักอันนี้เปิดไปแล้ว นะครับนะก็มอบให้กับมีเพลงของช่างแดงด้วยนะในช่วงแรกของ